มา วันนี้เน้นรถเก๋งนะเน้นรถเก๋งซิตี้อเมร่า เซลฟี่วีออสอะไรพวกนี้ถ้าใครหาอยู่นี่วันนี้โปรโมชั่น ฟรีโอนฟรีค่าจัดเออฟรีโอนฟรีค่าจัดฝากแชร์หน่อยได้ไหม เออพ่อค้าหาแชร์ไม่เจอ อ่ามาดูบรรยากาศกันก่อน วันนี้อุ้ย เป็นรถเก๋งนะครับรถเก๋งรถบ้านเลยแหละ รถเก๋งเริ่มจาก Vios ก่อนเลย Vios ใครหา Vios อยู่ Vios นะครับแล้วก็ Amaze Amaze Honda Amaze คันนี้คันนี้เป็น Almera คันนี้กว้างนะเครื่องพันสองเนี่ยกว้าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เจาะไปทีละคันเลยดีกว่า ก็ City อันนี้ ซี เอ็กซ์ คันนี้ก็กว้างอยู่นะ ซี เอ็กซ์ คันนี้ก็กว้างอยู่นะหรือใครจะชอบแบบเครื่องพันหก จุใจเลย ก็เป็น เซลฟี่นิสสันเซลฟี่สีสวยมากอ่ะ คันนี้สีสวยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแล้วซิตี้คันนี้สีทอง อ่าใครชอบสีทอง ชอบสีทอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครชอบสีทองมั่ง อ่ารายละเอียดเดี๋ยวผมเจาะให้ทีละคันหรือว่าคันนี้ไม่ถึงแสน คันนี้ไม่ถึงแสนนี่นี่ เก้าเก้าราคาเก้าเก้า เมื่อเช้าเพิ่งมีคนไปดูเองนะ คันนี้เกือบไปแล้วเกือบไม่ได้มาไลฟ์แล้วคันนี้ อืม คันนี้ราคาเก้าเก้าเอาเริ่มจากคันเก้าเก้าก่อนดีกว่า คันนี้มิส มิซูนะมิซูซีเดีย มิซูซีเดียเครื่องพันหก ปีสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ศูนย์ศูนย์สองดูไฟหน้าไม่เหลืองนะไฟหน้าไม่เหลือง แล้วก็สีสีทองสวย สีทองสวยยาง ยางสภาพยังดีอยู่เลยนะแม็กแม็กเดิมอันนี้แม็กเดิมโรงงานเลย แม็กเดิมโรงงานเลย ก็นี่ดู สีทองสวยนะครับ ยางสภาพดี ยางสภาพดี สีสวย อ่า เดี๋ยวดูรอบคันก่อนดูรอบคันก่อน อ่าใคร วันนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีค่าจัดค่าโอน ไป สีสวยมากสีสวย อันนี้คันนี้ มิซูซีเดียนะ ปีสองพันสอง ราคาเก้าเก้าไม่ถึงแสน เออราคาเก้าเก้าไม่ถึงแสน นี่ดูสิ แหมยาง ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ คันนี้ก็เอาไปใช้ได้เลย ขับทำงานในกรุงเทพอ่ะโอเคเลย ดีกว่าขึ้นรถเมล์ ดีกว่าขึ้นรถเมล์ อ่าครับผม อ่าโอ้แปดพันคนแล้วสบายแล้ววันนี้ มาดูภายในดีกว่า มิตซูซีเดียเครื่องพันหกราคาเก้าเก้า ไม่ถึงแสน อ่าราคาเก้าเก้า ดูภายในนะครับ ชึบนี่กุญแจของเขา นี่ดูภายในเป็นสี อ่าสีเบจ สีธรรมดาเลยนะครับ เบาะกำมะหยี่เบาะกำมะหยี่ ก็สภาพพอได้นะไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก สภาพพอได้แล้วก็พวงมาลัยก็ พอได้พอได้ ปีสองพันกว่าสองพันสอง เครื่องมาเปิดแล้วต้องแอร์เย็น อ่า นี่ เดี๋ยวดูไมค์กันก่อนครับ ดูไมค์กันก่อน ชึบ เออมิตซูซีเดีย แล้วเปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวพ่อค้าเปิดแอร์ก่อน แอร์เป็นไงแอร์แล้วก็เครื่องเสียงประมาณนึงเครื่องเสียงประมาณนึงนะ ก็พอพอที่จะฟังแก้ขัดไปได้คันนี้ราคามันมันไม่ถึงแสนไงก็เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะครับ ก็ดูไมค์เดี๋ยวดูชัดๆสิ เดี๋ยวขอนิ่งๆไมค์อยู่ที่สองแสนสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งเออ พอได้นะ แอร์ แอร์แอร์ก็ อ่าผมเปิดเบอร์สองแล้ว แอร์ก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่ ภายในนะครับภายใน อันนี้ภายในสดๆเลย สดๆเลย อ่ามีนี่มีจอให้ด้วย มีจอให้ด้วยอ่ามีจอให้ด้วย เป็นไงครับผม อ่าแอร์โอเค มีไฟฉุกเฉินเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ราคาเก้าเก้าคันนี้ต้องจัดเงินสดคันนี้ต้องจัดเงินสด ราคาเก้าเก้าล็อกเกียร์สมัยก่อนนี่ฮิตมากล็อกเกียร์ ก็ไม่มีอะไรนะพื้นๆไป พื้นๆไป อ่าครับผม ข้างหลังก็เบาะเบาะสวยอยู่นะข้างหลังเบาะสวยอยู่ เดี๋ยวดูดูข้างหลังให้ฟึบฟึบ ข้างหลังนะครับข้างหลังเบาะสวย ชึบสวิปไปกลับ ดูเบาะข้างหลังนะครับ เบาะข้างหลังก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะในราคาแบบ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเออ ขับไปทำงานจอดตากแดดอะไรผมว่าเหมาะคุ้มคุ้มดีกว่าเราไปซื้อรถป้ายแดงแล้วก็ไม่ได้ใช้อ่ะจอดตากแดดอะไรเงี้ยนะครับไปขึ้นรถไฟฟ้าไปจอดตากแดด เครื่องหายห่วงอยู่แล้วเครื่องมันพันหกอยู่แล้วเนาะครับผมอ่ะโอเค มิตซูซีเดีย อืม โอเค มิตซูซีเดียไป เดี๋ยวไปคันต่อไปเลยดีกว่า อืมอ่ะไป คันต่อไปเราไปที่ ที่คันไหนดีวันนี้มี มีรถรถเก๋งนะครับเอาไว้ใช้งาน แบบในเมืองอะไรพวกนี้ผู้ยงผู้หญิง ผู้ชายก็ใช้ได้นะผู้ชายก็ใช้ได้ อันนี้เป็นซิตี้ซิตี้ ซิตี้คันนี้เครื่อง วีเทค นะครับซิตี้คันนี้ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเออ ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อน สองพันเก้าร้อย โอ้โหดูผ่อน สองพันเก้าร้อย ปี สองพันห้า สีสวยสีทองสวยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูกว้างป่ะ นี่ไม่แก๊สนะไม่แก๊ส ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ กว้างเลยแหละใส่แบบ กระเป๋าเดินทางได้หลายใบอ่ะผมว่าเออ รุ่นนี้เขาให้มาค่อนข้างดีนะแล้วภายในก็ อ่า บุกกำมะหยี่ครับพอได้อยู่ ยางอะไหล่พร้อม อืมยังกรึบอยู่เลยอ่ะ ยังกรึบอยู่เลยดูสีภายนอก สีภายนอกทอง มีกันสาดให้เนาะกันสาด อ่ามีแม็กอันนี้แม็ก แม็กแต่งนะครับของ เลนโซ่ ยางก็สภาพพอได้นะถ้าซื้อไปผมว่าต้องเปลี่ยนยางก่อน อันนี้ต้องเปลี่ยนยางก่อนเลยคันนี้ ไฟก็ตามสภาพนะครับคันนี้หนึ่งแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทปีสองพันห้า อ่า อ่ามีไฟตัดหมอกให้ไฟตัดหมอก แล้วก็ สีทองสวย ไฟอ่าไฟก็ยังสวยอยู่นะไฟยังสวยอยู่ อันนี้ ยางนะครับ สภาพพอได้อยู่นะแต่ราคาหนึ่งแสนกว่าบาทแสนกว่าบาท รถแสนกว่าบาทเอาไปใช้แบบจอดตากแดดอะไรเนี้ยคุ้ม ดีกว่าเราไปซื้อรถป้ายแดงแล้วไปจอดตากแดดนะใครที่สนใจ เอาคันนี้ไปใช้ได้เลย ค่าจัด ค่าโอนฟรี อ่าครับมาดูภายในดีกว่า ภายใน Honda City ปี สองพันห้า เครื่อง วี เทค คันนี้เครื่อง วี เทค ทนอยู่แล้ว เครื่อง วี เทค ปึ๊บอันนี้ดูภายในก่อน อันนี้เป็นหนังนะครับอันนี้หนัง มีปรับเครื่องเสียง เจ็ด speed นะครับ ออโต้เจ็ด speed Paddle Shift อ่า ชึบนี่ชึ่งเลย มีปรับกระจกไฟฟ้า อ่ากระจกพับไม่ได้นะแต่ปรับได้ พับไม่ได้นะแต่ปรับได้นะครับ วิ่งมาแล้วกี่โลดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปดู เป็นเบาะหนังสีเบจ สีพื้นๆเลย เบาะหนังสีพื้นๆเกียร์ออโต้ เห็นไหม เกียร์ออโต้สภาพพอได้นะราคาแสนกว่าบาทเนี่ย เอาไว้จอดตากแดดนะครับ ใครที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย อ่าแล้ว สภาพภายในเบาะข้างหลัง ไหนผมให้ดูเบาะข้างหลัง ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ดูเบาะ สภาพเบาะอ่า อ่ะเดี๋ยวเอามาเปิดแอร์สิเปิดมาแอร์ต้องเย็นไว้ก่อน พ่อค้าขี้ร้อนมากอ่ะ อ่ะลองมานั่งดู Honda นี่เขากว้างนะ นี่ Honda นี่เขากว้าง Honda City นะครับพูดถึงคันนี้เลย Honda City ปี สองพันห้า ปีสองพันห้าผ่อนสองพันเก้าโอ้โห ถูกแท้ ผ่อนสองพันเก้าถูกแท้ นี่เป็นไง แล้วก็เครื่องเสียง ซี ดี อ่ารุ่นเก่าแล้วแต่ก็พอได้แหละผมว่า แล้วก็ เราหาไอ้ตัว บลูทูธใส่ได้นะครับต่อกับ เครื่องเสียงอะไรได้นะนี่ แอร์ยังเย็นอยู่แอร์ยังเย็นอยู่ แล้วก็วิ่งมาแล้วกี่กิโล วิ่งมาแล้วหนึ่งพันเฮ้ยหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลอ่าพอได้นะพอได้คันนี้แสนกว่าบาทเองผ่อนแค่สองพันเก้า สองพันเก้าแหละสองพันเก้าสิบบาทนะ โอเคแล้วก็ มีล็อกให้รู้สึกว่ารุ่นนี้มันจะล็อกอย่างนี้ ถ้าปลดล็อก อ่าเช่นถ้าล็อกหมดเลยนะถ้าปลดล็อกก็ปลดล็อกอย่างนี้ รุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืมแล้วก็กระจกไฟฟ้า ปกติอยู่แล้วกระจกไฟฟ้าปกติใช้งานได้ อ่าใช้งานได้ อ่าใช้งานได้นะครับ จะมีออโต้อยู่หนึ่งข้างก็คือกดค้างแล้วมันก็ลงเลยอย่างนี้ แต่นี่พอกดมันก็ขึ้น อ่าอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ อืม อืม ประมาณนี้นะครับผม ชึบชึบ อืม โอเคนะครับ อ่า ใครสนใจก็ทักกันหลังไมค์ก็ได้ มา หมดไปคันนึงนะซิตี้ อ่า โอเค ไปไหนต่อ ไปไหนต่อกันดี อืม มา คันต่อไป อันนี้ยอดยอดนิยมเลย Toyota Vios Toyota Vios คันนี้สีเทานะ เป็น เป็นรุ่น J ที อาร์ ดี Sport Evo J นะครับ Vios สีเทา เอ่อ อ่า ครับผม แล้วก็แม็ก เป็นแม็กแต่งของ ที อาร์ ดี นะ เป็นแม็กแต่ง ที อาร์ ดี มาเลยตัว J ตัว J เครื่อง วี วี ที ไอ นี่ เครื่อง วี วี ที ไอ ดูสภาพภายนอกก่อน สภาพภายนอกนะครับ ก็ฟิล์มก็ยังใช้ได้อยู่ ฟิล์มยังใช้ได้อยู่ ไฟไม่ต้องเปลี่ยนนะ ไฟไม่ต้องเปลี่ยน ไฟยังสวยอยู่ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย กระจังหน้าก็ยังสภาพดีมาก คันนี้สภาพดีมาก คันนี้เป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เฮ้ย สองพันสิบสอง ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นั่นแหละ แล้วก็ผ่อนแค่ ห้าพัน เนาะ ผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับ คันนี้ ดาวศูนย์บาท ค่าจัดค่าโอนฟรีนะ ก็คือออกรถไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ คันนี้ก็เอาสลิปเงินเดือนมา บุ๊กแบงค์มา อ่า ตรวจสอบบูโรกันให้ดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดูสภาพ อ่า ไม่ต้องเก็บสีเลย คันนี้สวย คันนี้เป็น Vios รุ่นฮิต รุ่นยอดฮิต เครื่อง พันห้า วี วี ที ไอ ไม่ติดแก๊สนี่ เป็นไง ไม่ติดแก๊สด้วย ยางอะไหล่ ยางอะไหล่มีครบ อ่ะ ยางอะไหล่มีครบนะครับ ยางอะไหล่มี เครื่องมือยังอยู่ อ่า ค่อนข้างครบ ยางอะไหล่มี เครื่องมือยังอยู่ ดูซิเสียง อ่า ยังกรึบอยู่เลย ยังกรึบอยู่เลย นี่ Vios เครื่องพันห้านะ ตัวนี้สวย ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ ห้าพัน อันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน อ่า มาดู ลองลองสตาร์ทรถดู อ่ะ ขอสตาร์ทรถมาดูก่อน ภายในเป็นสีดำนะ สีดำ นี่ ชึ่งเหมือนเดิม ชึ่งเหมือนเดิม ภายในสีดำ เบาะหนังสีดำ แล้วก็ประตูข้างสีดำ อ่ มีจอเอาเปลี่ยนจอ แอล อี ดี มาให้แล้วเนาะ ครับผม นี่จอ แอล อี ดี มาให้แล้ว แอร์ สำคัญเลย รถเก่าแอร์ต้องเย็น เดี๋ยวพ่อค้าลองไปนั่งหน่อยสิ กว้างอยู่นะ แล้วก็รุ่นนี้มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย วีออสตัวนี้มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย เออวิ่งมาแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าห้าศูนย์ ถือว่าไม่เยอะนะ ปีสองพันสิบสองคันนี้ เปลี่ยนจอมาให้แล้ว จอมาให้เรียบร้อย ชุบ อืม จอ แอล อี ดี มาให้ นี่ อ่า ฟัง เพลงอะไรได้เลย นี่เก็บของ มีคู่มือมาให้ คันนี้รถบ้านจริง มีคู่มือมาให้ด้วย ดาวเท่าไหร่คะ ดาวศูนย์บาทครับผม ถ้าเป็น Vios นะ Vios คันนี้ดาวศูนย์บาท ค่าจัดค่าโอนฟรีนะครับ แล้วก็ผ่อน ห้าพันยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้อาจจะเป็น ห้าปีหรือหกปี น่าจะหกปี ฮะครับ สภาพยังดีอยู่เลยอะเบาะหนังไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เบาะหนังไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นี่นะครับ เบาะหนังไม่ทำอะไรแล้ว แอร์เย็น แอร์เย็น อ่า แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วย โอ้ คันนี้พร้อมเลย มีกล้องหลังให้ด้วย อืม พอเราสลับโหมดมา เป็นเกียร์ถอยหลังใช่ไหม ก็ใช้ได้เลย อย่างนี้ดูสิ Vios มีกล้องถอยหลังให้ด้วย บ้าไปแล้ว โอ้โห เห็นไหม แอร์เย็นครับ เครื่องดี เสียงก็ยังนิ่งอยู่นะ เสียงยังนิ่งอยู่ เบาะหลัง เบาะหลังเป็นไง เบาะหลังใช้ได้นะ เบาะหลังโอเค ก็นั่งพอได้อยู่นะ นั่งพอได้อยู่ แอร์เย็นถือว่าโอเคแล้ว <laughs> พ่อค้าเน้นแอร์เย็น พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ พวงมาลัยธรรมดา ไม่มีปรับอะไร แล้วก็มีที่วางแก้ว อ่า ที่วางแก้ว ปรับกระจกพับไฟฟ้าได้ คันนี้พับไฟฟ้าได้ นี่ อ่า นี่พับไฟฟ้าได้นะ พับไฟฟ้าได้ ค่อนข้างครบนะ ก็ กระจกไฟฟ้ายังใช้ได้อยู่ กระจกไฟฟ้ายังใช้ได้อยู่ อ่า ยังใช้ได้อยู่ ครบทุกบาน แอร์เย็น เครื่องเสียง อ่า ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ ดาวศูนย์บาท ดาวศูนย์บาท ค่าจัดค่าโอนฟรี เนาะ ค่าจัดค่าโอนฟรี ผ่อนอยู่ที่ ห้าพั ยี่สิบเอ็ด บาท เออ ใครก็สนใจก็จับจองได้นะ หรือว่าทักมาย้อนหลังก็ได้ ถ้าเกิดใครดูย้อนหลังไว้นะครับผม ค่อนข้างครบ คันนี้ค่อนข้างครบ พ่อค้าเชียร์ พ่อค้าเชียร์คันนี้ เดี๋ยวเชียร์ทุกคันเลย เชียร์ทุกคันนั่นแหละนะครับผม อ่ามา ไป ไปดูคันอื่นกันดีกว่า ไปแล้ววันนี้ไปหลายคันแล้วนี่ อืม คันนี้สวยนะ คันนี้โอเค คันนี้โอเค ปึ๊บ อ่า ต่อไป ต่อไปเรามาดูคันนี้ดีกว่า Honda Amaze Amaze อ่า คันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว เครื่อง เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสาม สี สีอะไร สีดำ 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 สวย คันนี้สวย ทะเบียน อ่า ทะเบียนตามนี้เนาะ เออ ยังสียังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ สีดำ ยาง แม็กเดิม แม็กศูนย์ ยางยังพอได้อยู่นะ มันต้องเปลี่ยนอะไร ผมว่าใช้ได้สักปีหนึ่งอ่ะ อ่า สีดำ สีดำสวยงาม สีดำสวยงาม อ่า อ่า อันนี้ผมเปิดไปแล้ว ดูความจุ ตัวเล็กเดี๋ยวดูความจุดิ นี่ยังสวยอยู่เลยอ่ะ ขอบยางนี่ยังใช้ได้อยู่เลยนะ ขอบยางยังใช้ได้อยู่เลย ยังแน่นๆอยู่เลยเนี่ยดูสิ อเมซตัวนี้นี่ราคาไม่แพงนะ อเมซตัวนี้ราคา สองแสนสี่เก้า ผ่อน ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันยี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ห้าพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ นี่ลองลองดูนะครับ ยังกริบอยู่ไหม อืม ยังปิดดีอยู่เลยอ่ะ ไฟท้าย ไฟท้ายไม่มีขุ่นนะ นี่ กึกกึกกึก เออ ดูกุญแจครับ กุญแจคันนี้ครบเลย สองดอก อ่า แน่นอน คันนี้ครบ ผมมาดูข้างในกัน ข้างในเป็นสีเบจกับสีน้ำตาล สีครีม สีน้ำตาลนะ แล้วก็ อืม อืม คันนี้เบาะสวยมากเลย เบาะสีเงาเงาหน่อยนะ เงาเงาเป็นสี สีครีมอ่อนๆ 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 แล้วก็ อ่ะ เราเข้าไปดู กระจก กระจกนี่ อ่ะลองเข้ามานั่งดูก่อน กระจกปรับพับได้นะ กระจกปรับพับได้ กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ใช้ได้ทุกบาน กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน อ่า ใช้ได้ทุกบาน โอเค เดี๋ยวลองเช็คแอร์ก่อน ไป เช็คแอร์ก่อน ฟึบ อืม เปิดแอร์มาก่อน อ่า คันนี้เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี มาให้แล้ว เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี มาให้แล้วนะครับ นี่ แอร์ก็ยังเย็นอยู่นะ แอร์ยังเย็นอยู่ แล้วก็คันนี้ปี สองพันสิบสาม อ่า เออผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า น้ำหนัก เก้าสิบ เนี่ยนั่งสบายอ่ะ ขับได้เลยอ่ะ อ่า แอร์โอเคนะ แอร์เย็น แอร์เย็นครับ แอร์เย็น แล้วก็มีจุดออกแอร์อยู่ สี่ จุด อ่า เป็นกลมๆนะ ถ้าใครไม่เคยเข้ามาในอเมซนึกว่ารถมันจะเล็ก อันนี้ นี่เป็นไง รถบ้านแท้มีคู่มือให้ กุญแจสองดอก คันนี้คุ้ม คันนี้คุ้ม วิ่งมาแล้ววิ่งน้อยด้วย คันนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก เออ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก เฮ้ย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี มาให้แล้ว นี่ เปลี่ยนจอ แอล ซี ดี มาให้แล้ว อ่า มีกล้องมองหลังอีกต่างหาก โอ้โห ครบเลย อันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เออ ครบเลย ค่อนข้างครบ ภายในสีเบจเบาะไม่มีขาด เกียร์ โอเค ช่องเก็บ ช่องเก็บแก้วน้ำนะ ก็แก้วไม่ได้ใหญ่มากก็ใส่ได้ ก็ headroom headroom นี่ผม นี่เดี๋ยว head headroom headroom นะครับ เดี๋ยวเช็ค headroom ก่อน headroom เดี๋ยวดูดูพ่อค้านะ headroom นี่กำปั้นเหลือนี่เยอะเลย กำปั้นเหลือเยอะเลย สองกำปั้น headroom legroom อ่านั่งก็พอได้อยู่ ขาก็นั่งพอได้อยู่ headroom legroom โอเคเลย แล้วก็ ก็ภายในก็ดูหรูอยู่นะ ภายในดูหรูอยู่ ก็เข็มไมล์วัดรอบ มีไฟให้ด้วย เออ มีไฟให้ด้วยสวยครับ คันนี้พ่อค้าเชียร์ พ่อค้าเชียร์ คันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแส สนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ปี สองพันสิบสาม โกนหนวดหน่อย <laughs> โอ้ยช่วงนี้โควิดพี่ โควิด โควิด เข้าเข้าร้านตัดผมยังไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยอยากจะเข้าเลย เออโกนหนวดหน่อย ครับผม เอ่อดูรถไปดีกว่าเฮ้ยดูรถไปดีกว่า อ่าแหมเซลสักเขิน เซลสักเขินเลยครับ อ่าโอเค แอร์เย็นไม่อยากไปไหนเลยเนี่ย ตอนเนี้ยเนาะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูคันอื่นกัน ดูคันอื่นกัน แล้วก็ใคร ใครสนใจรุ่นไหนอ่ะ เดี๋ยวมีรถเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ครับ ไปแล้วอีกคันหนึ่ง ก็ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันกว่าบาท ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน สีดำสวย อ่า ครับ ดำ สีดำ เออ มันจะมีแบบกดแล้วแชร์ได้เลยพี่หาไม่เจอ อืม เออ แชร์ได้ใช่ไหม อ่า